สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเตรียม กระดูกซุป น้ำต้มซุปก๋วยเตี๋ยวเนาะ เราก็บุก กระดูกซื้อมาจาก โลตัส เอ็กเพรส แพ็คอย่างดีครับ มีขาตั้งด้วยขาตั้งก็มีเนาะมีขาตั้ง ทางร้านก็จะเอากระดูกซุปอย่างดีเลยครับมาต้มน้ำซุปเนาะ กระดูกที่มันจะมีติดเนื้อด้วยจะได้ เวลาเปื่อยๆเราจะได้ทานอร่อยอร่อยเป็นชิ้นมีเนื้อครับมีเนื้อติดด้วยครับ ไม่ใช่ว่าเลาะกระดูกมีแต่กระดูกอันนี้กระดูกจะมีติดเนื้อครับผม เวลาต้มน้ำซุปแล้วมันก็จะออกเข้มข้นดีครับ แล้วก็เอาน้ำมาลวก ก่อนครับเพราะจะมีเลือดเนาะ จะมีเลือดจะได้เวลาต้มน้ำซุปน้ำจะได้ไม่ขุ่นครับผม น้ำร้อนลวกก่อนครับ น้ำถ้าเราลวกมันจะมี กระดูกจะมีพวกเลือดพวกอะไรมันจะออกขุ่นๆถ้าเราลงไปเลยกับน้ำซุปเนี่ย น้ำหม้อเราก็จะขุ่นไปด้วยครับ พอน้ำเดือดแล้วก็ลงกระดูกไปเลย อันนี้ขาตั้งครับขาใหญ่หน่อย เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่ต้มน้ำลวกน่ะ ถ้าไม่ต้มลวกไอ้พวกกระดูกซุปนี่น้ำมันจะขุ่นครับ เวลาลงไปในหม้อก๋วยเตี๋ยวนี่มันจะทำให้น้ำหม้อก๋วยเตี๋ยวเราจะขุ่นไปด้วยครับ น้ำขุ่นเลย